สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง Thanet oxegen นะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว น้ำท่วมเอ่ยก่อนที่น้ำท่วมก็เจอปัญหาโรคหนอนใบขาวเอ่ยตอนนี้ก็มาเข้าสู่ฤดูการทำนา สองห้าหกเจ็ดถึงสองห้าหกแปด ในคลิปนี้ เดือนธันวาคมวันที่ สิบ สิบเอ็ดนะครับเอ้ยสิบสามนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเกี่ยวกับการงานนาครับ ข้อมูลบ้านๆแต่ นำไปใช้ได้ครับมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่อง การฉีดยาคุมเลนนะครับแล้วก็การเตรียมแปลงช่วงระยะข้าวที่เขาจะแทงหน่อนะครับ อันแรกก่อนเลยครับ คืออยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้คือที่ผมชี้นี่คือนาดอนนะครับและส่วนอันนี้คือนาลุ่มนะครับ ปัญหานาลุ่มเนี่ยปล่อยน้ำออกยาก แนวทางการแก้ไข ยังไงบ้างมีนะครับ ก็ผมอันเนี้ย ผมทำด้วยตัวเองนะครับคือนาลุ่มปล่อยน้ำยากเพื่อนๆลองใช้วิธีลากร่องน้ำให้มันทีๆเลยครับ สองเมตรต่อหนึ่งร่องเลยนะครับ แล้วเราอ่ะไม่ต้องสนใจว่าน้ำเขาจะตกไม่ตกพอเขาฤดูเขาจะแห้งเนี่ยน้ำเขาจะฝากอยู่ในในร่องนะครับเห็นไหมครับน้ำจะเกิดจะเกิดเขาเรียกว่าจะตกค้างอยู่ในร่องนะครับ วิธีนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีช่วยในการให้นาลุ่มเนี่ยเขาน้ำแห้งได้ไวนะครับเห็นไหมครับ ผมใช้วิธี ลากร่องถี่ครับร่องผมจะห่างแค่ระยะสองเมตรเองครับตรงนี้นะครับ คือธรรมดาตามหลักแล้วร่องเราจะอยู่ประมาณสามเมตรครึ่งนะครับ ทางโซนเสนาเนี่ยเขาจะไม่ลากห่างเพราะรถในการรถใช้รถลากเนี่ยจะใช้รถเกียร์เกียร์โฟลากนะครับร่องมันจะไม่ห่างนะครับ วิธีนี้ช่วยได้นะครับเพื่อนๆครับช่วยในการให้น้ำมันตกลงร่องนะครับแปลงนี้ธรรมดาผมลากสมัยก่อนรุ่นพ่อผมทำเนี่ยลากร่องห่างเนี่ยโอ้ยขุดน้ำกันไม่ไหวเลยครับผม แต่มารุ่นลูกทำเราเราใช้วิธีอ่าเราเข้าใจว่าร่องน้ำเนี่ย ระบายน้ำได้ด้วย ฝากน้ำในร่องน้ำได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระบวนการกรรมวิธีนะครับในการทำนาที่มันช่วยให้เรา อ่าประหยัดแรงงานของเราไปนะครับส่วนแปลงดอนเราก็จะลากห่างลากที่เราได้ทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้ผมจะฉีดยาคุมเลนเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเรื่องฉีดยาคุมเลนนะครับคือรอบนี้ผมทดลองปรับแบบใหม่นะครับ คือผมปรับใช้ยาคุมเลนทั่วไปแล้วก็บวกยาโคโมโซนบวกโพพานิลนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังทดลองนะครับทดลองอยู่มาร้อยสามสิบไร่นะครับ เดี๋ยวพอฉีดได้ผลยังไงอ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข้อมูลให้ทราบกันในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนเดิมครับมีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อาจจะไม่คลิปวิดีโออาจจะไม่ไม่เป็นสากลแต่ว่า ขอบอกเลยว่าเนื้อหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับชาวนามือใหม่หรือมืออาชีพ อะไรที่ผมนำเสนอไปอาจจะมีข้อที่มันผิดพลาดไปก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันครับปีนี้ขอสองร้อยตันครับ ที่เสนานะครับอยุธยาครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมสวัสดีครับ